วันนี้ได้พาครอบครัวมา เที่ยวแล้วก็มาทำงานด้วยนะครับบริเวณท้องสนามหลวงซึ่งเราได้มีโครงการจักรยาน รอบเกาะรัตนโกสินทร์นะครับแล้วก็ขณะนี้เองเนี่ยก็มีโอกาสได้พักผ่อนช่วงตอนช่วงเย็นๆนะครับซึ่งได้พาน้องไข่มุกกับคุณแม่นะครับรวมทั้งน้องอาร์ม น้องอิดแล้วก็น้องบิ๊กพี่อีฟกลับไปที่ฉะเชิงเทราซะก่อนนะครับตอนนี้เราอยู่บริเวณท้องสนามหลวงแล้วก็ใกล้ๆนี้เองนะฮะเราอาจจะนำพาทุกท่านไปสัมผัสกับบรรยากาศที่เราอยากจะเป็นการเฝ้าระวังการเตือนภัยว่าในเรื่องของอุทกภัยเกรงว่าน้ำจะท่วมมาในเขตจังหวัดกรุงเทพมหานครของเรานะครับตอนนี้ชมบรรยากาศทั่วไปของท้องสนามหลวงแล้วก็บริเวณวัดพระศรีรัตนศาสดารามก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ได้พาครอบครัวมา
ไม่ได้เตือนเอ้าไม่ได้เตือนเอ้า
เที่ยวแล้วก็มาทำงานด้วยนะครับบริเวณท้องสนามหลวงซึ่งเราได้มีโครงการจักรยาน รอบเกาะรัตนโกสินทร์นะครับแล้วก็ขณะนี้เองเนี่ยก็มีโอกาสได้พักผ่อนช่วงตอนช่วงเย็นๆนะครับซึ่งได้พาน้องไข่มุกกับคุณแม่นะครับรวมทั้งน้องอาร์ม น้องอิดแล้วก็น้องบิ๊กพี่อีฟกลับไปที่ฉะเชิงเทราซะก่อนนะครับตอนนี้เราอยู่บริเวณท้องสนามหลวงแล้วก็ใกล้ๆนี้เองนะฮะเราอาจจะนำพาทุกท่านไปสัมผัสกับบรรยากาศที่เราอยากจะเป็นการเฝ้าระวังการเตือนภัยว่าในเรื่องของอุทกภัยเกรงว่าน้ำจะท่วมมาในเขตจังหวัดกรุงเทพมหานครของเรานะครับตอนนี้ชมบรรยากาศทั่วไปของท้องสนามหลวงแล้วก็บริเวณวัดพระศรีรัตนศาสดารามก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ามีบ่อนั่งอ่ะก็หนูนั่งบ่อนั้น